สี่ ท่าบริหารง่ายๆ ป้องกันอัลไซเมอร์ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า คุณสามารถบริหารร่างกายเพื่อการกระตุ้น การทำงานของสมองให้ดีขึ้น บอกได้เลยนะครับว่าท่าเหล่านี้เป็นท่าที่แพทย์หรือนักกิจกรรมบำบัดหลายๆท่านแนะนำกันมาเลยนะครับ
Wow.
บอกได้เลยว่าถ้าทำทุกวันนอกจากจะช่วยบริหารสมองแล้ว ยังเป็นการยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆ ไปในตัวด้วยครับ มาดูนะครับว่ามีท่าอะไรกันบ้างก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย ท่าที่หนึ่งบริหารปุ่มสมอง เริ่มจากการใช้มือขวาคำไหปลาร้าอยู่ทั้งสองด้านแล้วนวดเบาๆประมาณ สามสิบ วินาที ระหว่างนวดให้เอามือซ้ายวางไว้ที่สะดือ ประมาณ สามสิบ วินาทีเช่นกัน ท่านี้จะช่วยกระตุ้นเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะครับ เพราะบริเวณปุ่มสมองจะอยู่บริเวณที่ไหปลาร้านี่ครับ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องการสื่อสารระหว่างสมองสองซีกทำให้การพูดเขียนดีขึ้นครับ ท่าที่สองบริหารปุ่มขมับ เพียงแค่คุณใช้นิ้วมือสองข้างนวดบริเวณขมับ ศีรษะเป็นวงกลมประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที ในระหว่างนวดนะครับ ให้ตาคุณมองซ้ายมองขวามองขึ้นมองลงสลับกันไป บอกได้เลยครับท่านี้ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จะช่วยให้สมองสองซีกทำงานสมดุลกันมากขึ้น ลดความเสี่ยงการเป็นอัลไซเมอร์ แถมยังช่วยให้หลอดเลือดของคุณไปเลี้ยงสมอง และช่วยในการมองเห็นได้ดีขึ้น ท่าที่สามท่าจีบ L ท่านี้อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ เริ่มจากมือข้างขวาทำจีบ มือข้างซ้ายทำตัว L นะครับ เราสลับกันอย่างนี้นะครับอ้าวข้างขวาเป็นจีบ ข้างซ้ายเป็น L สลับกันนะครับสิบครั้งอย่างนี้นะครับ ฝึกอย่างนี้นะครับสิบครั้ง โดยท่านี้จะช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ ช่วยสมองกระตุ้นการสั่งงานสมองได้ดีขึ้น และประโยชน์จากท่าบริหารท่านี้ก็คือ เป็นการกระตุ้นการทำงานประสานกันระหว่างตากับมือด้วยนะครับ อีกท่าหนึ่งนะครับ ท่าสุดท้ายยกนิ้วโป้งออกมา อีกข้างหนึ่งนิ้วก้อยนะครับ ลองดูนะครับ ก้อยโป้งเราจะสลับกันนะครับ สลับเป็นโป้งแล้วก็ก้อย ก้อยโป้งอย่างนี้นะครับ โป้งก้อยสลับกันนะครับสิบครั้งนะครับทำให้ได้สิบครั้งสลับกัน ก้อยโป้ง โป้งก้อย อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการบริหารระหว่างสมองสองซีกสลับกันทำให้คุณมีความจำที่ดีขึ้น ลดการเป็นอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สุขภาพดี ชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ